สวัสดียามเย็นครับทุกคน วันนี้เราจะไปชมเมืองโคราชยามเย็นกัน ไป เราจะไปไหว้ย่าโมด้วย นี่ไง คนขับรถมาละ ไป
อ๋อไม่เอาเลย
ไป มีคนขับรถส่วนตัวแล้ว เราจะไปไหว้ย่าโมก่อนใช่ปะ ตอนนี้เราติดปัญหามาก ทั้งโควิด ทั้งล็อกดาวน์เราไปเที่ยวไหนไม่ได้เลย ออกจังหวัดไม่ได้เลย เราก็ต้องเที่ยวในเมืองจังหวัดเราแหละ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหว้ย่าโมกัน โอ้โห ขับซิ่งเกินแม่บ้าน แม่บ้านผมนี่ไม่ธรรมดาแล้ว เขานี่สายซิ่งเก่า โอ้ขับอย่างแรงอ่ะ เฮ้ยขับแรงเกิน เอาไว้ ไปไปไป โอ้ของกินเยอะแยะเลย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราผ่านไฟแดงนี้ไปก็อีกสักประมาณสี่ห้าโลก็ถึง ร้านย่าโมแล้ว คลิปนี้เป็น อี พี แรกของช่องนะครับ ถ้าเกิดชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ จะวัดกับแม่บ้านผมปะ พี่ พี่ชาย แม่บ้านผมสายซิ่งนะเว้ย หรือว่าลูกพี่แก๊ปจะวัด จะวัดกับแม่บ้านผมปะ ไป โอ้โหแม่บ้านผมก็ซิ่งเกิน โอ้โห โอ้โห นี่ ประตูชุมแสงเมืองโคราช เราจะใกล้ถึงลานย่าโมแล้ว สวยมากอะประตู
เรา
โอเคครับ เราก็มาถึงกันแล้ว ลานย่าโม ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอะ ลานเพลงร้องลานร้องเพลงของคนโคราชนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหว้ย่าโมกัน
สดได้ขอพรคุณย่าโม
นะ
จ้าชุดละเก้าบาทได้ถูกค่ะ
นี่เราพาแม่บ้านมาไหว้ย่าโม
ดูถ่ายรูปเลย เพลงโคราชเพลงโคราช
อันนี้เป็นการละเล่นของคนโคราชนะครับ การเขาเรียกอะไรอะ
เพลงโคราช
ร้องเพลงโคราชเหรอใช่ปะ เป็นคนโคราชแท้ๆแต่ไม่รู้นะครับ เขากำลังจะเล่นปะเราไปดูปะ
ใช่ค่ะ
เราไปดูปะ นี่ไงเขาร้องเขาร้องละ ไปดูปะ ดูดิ
ให้เข้าไปนั่งเหรอ
ไม่รู้ดิ
เป็นวัฒนธรรม
ไม่เป็นไร เป็นวัฒนธรรมของคนโคราชนะครับเป็นการล้อเล่นร้องเพลงอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปไหว้ย่านก่อน เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะไปซื้อดอกไม้ตรงนู้น
น้องขอตังค์
ขอตังค์เหรอ ไม่มีแบงค์ยี่สิบด้วย
ไม่อยากกินอันนั้นอ่ะ ทานนะซูชิ
เฮ้ยเรา
เดี๋ยวมัน
เราไปซื้อของยายปะ ซื้อของยายเหรอ
ตังค์ทอน
นี่
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นเราเราเราไป
เขามีแบงค์ทอนบ้าเหรอ
เหรอ อ่ะ
อยากซื้อของช่วยยาย
เดี๋ยวเราซื้อดอกไม้ก่อน
ฮะ
หืม เดี๋ยวเราซื้อดอกไม้แล้วเราก็จะไปไหว้ย่ากัน มาให้แม่บ้านไปซื้อ เฮ้ยเขามีแมสแจกฟรีด้วย แจกฟรี แต่ไม่เป็นไรเรามีที่บ้านเยอะละ เขามีแมสแจกฟรีด้วย
เรามีแล้ว
เดี๋ยวเราไปอุดหนุน ไม่รู้ว่ายาขายอะไรไปอุดหนุนยานิดนึง ยายขายอะไรครับ อ๋อมีขนม
เค้กบอลอันนี้เค้กกล้วยหอมอันนี้หนมถั่วแปบค่ะ
ครับ
เอาถั่วแปบ
เอาเธอแปะปะ
ค่ะ
อืมเอาถั่วแปบอันเท่าไรยาย
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทโอเค
อร่อยค่ะ
ครับ
ยายทำเองหรือรับเข้ามาเนี่ย
ทำเองค่ะ
อ๋อยายทำเองด้วย
ทำเองทำเอง
ครับ
เอาเขียนทำเดียว
นานค่ะจะได้ทำมะพร้าวมันแพง
อ่า อ๋อครับ เอานี้แหละอันหนึ่ง อันนี้ปะ
อันนี้อะไรอะยายกล้วยหอม
เอาเอา อันนี้มันก็เหมือนกันนี่หว่า
เหมือนกันแล้วอันนี้แหละ
เดี๋ยวเอาเนี่ยอันนี้ปะ
เออ
อ่ะสองอัน โอเค เฮ้ย
โอ้ เท่าไหร่
สี่สิบบาทใช่ปะ
เท่าไหร่คะยาย
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าบาท
สิบห้าบาทนะหกสิบบาท ครับ
อ้าวเดี๋ยวนี้เขาให้จ่าย
น่ารักด้วย ขอบคุณครับยาย